งวดติดค่ะปีที่แล้วใช่ไหม อันนี้จะเป็นธูป เราต้องเอาธูปที่มันค่อนข้างที่จะ เลิศจริงๆนะคะ อ่า เคยถูกค่ะสิบห้าใบโหฉันถูกเป็นร้อยใบปีที่แล้วเก้าแปดนะ นะคะ จำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยถูกเก้าแปดถูกใต้ดินประมาณ กำไรก็ประมาณเกือบเกือบแตะล้านนะแล้วก็ถูกถูกเยอะมากจำได้ว่าปีที่แล้วถูกเยอะเยอะเยอะแยะมากมายไก่กองเลยทุกวันเนี้ย โอ้ยจะแตะอะไรก็ไม่ได้เลยแต่อันนั้นจะแตะอันนี้ก็อั้นจะแตะอันนั้นก็อั้นจะแตะอะไรก็อั้น โอ้คือจะไม่ให้ซื้อแล้ว หรือยังไง อันนี้ธูปที่เจ๊จะใช้ในการจุดขอโชคลาภในวันนี้นะคะจะเป็นธูปขององค์พระพิฆเนศนะคะเอ่อ รุ่นมหารวยนะคะ สีเหลืองแบบนี้ธูปพระพิฆเนศรุ่นมหารวยนะคะ งวดที่แล้วเราใช้เป็นธูปของเทพวานรนะคะได้จุดได้สามอ่าหนึ่งสองสามนั่นแหละออกสามตัวหลังสามตัวล่าง เออนะฮะ หรือเปล่านะคะ เลขอาจจะไปอั้นหรือเปล่าเนาะ เข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะอันนี้จะเป็นธูปองค์พระพิฆเนศนะคะ ธูปสวยมากนะ นะคะ ใครอยากได้แนวทางใบเต็มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดเข้าไปรอก่อนได้เลยนะคะ อยากถูกหวยกับเจ๊สักงวดโอ้ยนะเจ๊อยากให้ถูกไปเรื่อยๆเลยทุกคนนะฮะ แต่ดังมากก็ ไม่ไหวแล้วนะฮะ เออ อ่ะขอบพระคุณทุกคนนะคะขอบพระคุณทุกการกดไลค์การกดแชร์นะคะ เออ แล้ว เก้าสามห้าอั้นเลยค่ะไม่รับเลยนะคะ จริงๆแล้วสามเก้าสามห้าเนี่ยเจ๊ปล่อยไปตั้งแต่เว็บยังไม่เปิดเจ้ามือยังหลับอยู่เลยนะ เออหลายๆคนก็อาจจะได้เต็มถ้าออกมาจริงๆได้เต็มเลยนะคะ ถ้าออกมาจริงๆได้เต็มเลยนะ คือว่าเจ๊ปล่อยไปตั้งนานมากแล้วนะคะนานจริงๆปล่อยไปนานสุดๆเลยสำหรับเก้าสามห้า นะฮะ สวัสดีหนึ่งหมื่นเก้าพันท่านนะคะใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละหนึ่งแชร์ก็ยังดีนะ อ่าขอคนละแค่แชร์เดียวตอนนี้เจ็ดพันแชร์ยังไงช่วย ให้เจ๊ประสบความสำเร็จสักหมื่นแชร์สักสักอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเออ นะทุกคนเจ๊ให้เลขน้อยมากนะใครว่าเลขเจ๊เยอะไม่เยอะนะคะ อุ้ยชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ฮัลโหลเออยังฮัลโหล อุ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบฮัลโหล สี่สองอันไหมอ่ะหนู ยังใช่ไหม โอเคค่ะ <laughs> คือจุดปุ๊บโทรถามก่อนเลยกลัว <laughs> นะ จุดปุ๊บโทรถามก่อนเลยกลัวแม่กลัว <laughs> อุ้ยตายแล้วแม่จริงๆอันนี้ขอขอขำหน่อยนะ เจ๊ขอขำหน่อยนะ เฮ้ยขอขำหน่อยเหอะฉันกลัวจริงๆนะ แล้วอุ้ยแล้วแล้วชอบด้วยแล้วชอบเป็นเลขในในที่ชอบด้วยนะคะ โอ้ย เออนี่นี่ทูบยังไม่หมดดอกเลยฉันโทรเช็คแล้วนะ เอ้ยสี่สองเขาเมื่อกี้ฉันโทรถามเลย <laughs> ตายแล้วบาปกรรมเวรกรรมฉันเป็นเนี่ย ทูบยังไม่หมดดอกอีห่าอีเจ๊ฟองเบียร์โทรเช็คแล้ว อ่าเราเราตัวสุดท้ายไว้ทำใจไม่ได้ แม่ทำใจไม่ได้ว่ะแม่ เฮ้ยหนูทำใจไม่ได้ว่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะหันมาดูหน้าหนูก่อนเดี๋ยวบอกว่าเห็นแต่ทูบไม่เห็นหน้าอ่ะ อันเหรอเฮ้ยไม่อันนะเมื่อกี้โทรเช็คแล้วไม่อันนะทางที่ไหนกันอ่ะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอ่ะสวัสดีสามหมื่นหนึ่งพันท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะ โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลยเว้ย ตายอ่ะขอคนละหนึ่งอีกหนึ่งแชร์ได้ไหมคะแม่ หนูขออีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมอุ้ยตาก็เหลือบมองเลย โอ้ยขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ เป็นใบสรุปให้นะคะ อ่า พันท่านสวัสดีนะคะใครอยากได้ใบแบบชัดๆใบเตรียมจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปขอแอดมินได้เลยนะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะใบสูตรใบเต็มแบบนี้นะคะใบสูตรใบเต็มแบบนี้นะคะคือใบนี้เจ๊จะสรุปให้แล้วนะคะดึกแล้วสามทุ่มแล้วนะคะจะได้นอนพักผ่อนกัน พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้วันพฤหัสพฤหัสวันครู พฤหัสวันดีนะฮะ ขอให้ลูกหลานบารมีพ่อแก่รวยกันทุกท่านนะคะพรุ่งนี้ พิมพ์พร้อมเลยตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์แล้วแหละ อ่ะแม่ดูนี่อ่ะหนูให้ดู อันนี้หนึ่งปีที่แล้วคนดูห้าหมื่นหกนะฮะ อันนี้เป็นปีที่แล้วนะคนดูห้าหมื่นหกนะ อันนี้หนูมาดูความทรงจำกดมาที่ Facebook มันขึ้นความทรงจำขึ้นมาเอาแม่แชร์อีกแม่เอาเร็วๆหนูตั้งหนูตั้งใจเต็มใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ให้ทุกคนมากนะคะให้ลูกเพจหนูให้คนติดตามหนูอย่างมากเป็นคนใจร้อนด้วย ใครแคปแล้วกดเลขสามนะคะ ใครแคปแล้วกดเลขสามค่ะ มั่นใจในสูตรหนูนะ ว่างวดนี้มีสองกับสามนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูให้แคปหนึ่งรอบแคปใหม่รูดที่สองกับสามหนูเชื่อมั่นและก็มั่นใจในสูตรหนูนะ ว่างวดนี้มีสองกับสามนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูให้แคปหนึ่งรอบแคปใหม่ อ่ะ แล้วก็ แคปเลขธูปเลยนะหนูไปแล้วนะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยหนูไม่รู้ว่าตรงใจใครหรือเปล่านะ ใครออกไปก่อนเสียใจด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกทองต่อเออ <laughs> อุ้ยสวยอ่ะ สาธุค่ะแม่สาธุค่ะลูกค้า สาธุนะคะสาธุจ้า ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาแวะเยี่ยมชมกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ